ด่วนบขสเบาเครื่องชะลอเทียบท่าอุบล เลี้ยวหา
คลิปนี้เราก็จะพูดถึงเซียนหุ้นในตำนาน พอล ทิวเดอร์โจนส์ สุดยอดนักเก็งกำไรคนหนึ่งของโลก ถ้าแนวคิดวิธีการเทรดของพอล ทิวเดอร์โจนส์ไปขัดแนวคิดหรือหลักการเทรดของเทรดเดอร์บางคน ก็ขออภัยไว้ก่อน ณ โอกาสนี้ พอลกล่าวไว้ให้ข้อคิดว่าคนแพ้ชอบถัวเฉลี่ยขาดทุน Loser Average Loser เขาเป็นนักเก็งกำไรสไตล์สวิงเทรด หรือเล่นรอบ เขาเชื่อว่ากำไรสูงสุดมาจากการซื้อได้ที่จุดวกกลับของแนวโน้ม เขามักจะซื้อได้ที่จุดต่ำสุดและขายได้ที่จุดสูงสุดของแนวโน้มเสมอ กุญแจสำคัญของการเก็งกำไรคือการเล่นเกมรับไม่ใช่เล่นเกมรุก เขากล่าวเสมอไว้ว่าห้ามถัวเฉลี่ยขาดทุน และต้องลดขนาดการลงทุนลงเมื่อผลออกมาแย่ และเพิ่มขนาดการลงทุนขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีกำไร เขาจะขายหุ้นทิ้งทันทีถ้าไม่เป็นไปตามเกณฑ์และระบบการเทรดที่เขาวางเอาไว้ เช่น ซื้อแล้วหุ้นไม่ขยับภายในเวลากำหนดหรือไม่ขึ้น เขาก็จะขายหุ้นทิ้ง เขาจะตรวจสอบความเสี่ยงในพอร์ตโดยภาพรวมของพอร์ตเขาตลอดเวลา เขาเชื่อว่าราคาหุ้นเคลื่อนไหวนำหน้าปัจจัยพื้นฐาน เขาไม่สนใจกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นผ่านไปได้เพียงสามวินาที เขาสนใจว่าเขาจะทำอะไรต่อไปนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป พอลบอกว่าอย่าพยายามเป็นฮีโร่ อย่ามีอีโก้หรือความตระหนักตนเอง ต้องพยายามตั้งมั่น ตั้งคำถามกับตัวเอง และความสามารถของตนเองอยู่เสมอ อย่าได้เหลิงคิดไปว่าเราคือสุดยอด และเมื่อไหร่ที่ เผลอคิดไป นั่นคือหนทาง สู่ความหายนะของพอร์ตของเราเอง เป็นแนวคิดของสุดยอดนักเก็งกำไรระดับโลกคนหนึ่ง พอล ทิวเดอร์โจนส์ ก็ขอส่งท้ายด้วยภาพสวยๆน่ารักนะครับ